บ่ลงปลาก็บ่ได้ย่าง ผัวก็สิบ่ได้เฮ็ดเวียก
ว่าโอ้ยกินปลาผู้
ใกล้บ้าน
เขาใส่โต้งมันได้หลาย
กระเป๋าใหญ่ในแม่สั่นมา เป๋าเดินทางหันเอาใหญ่ๆมาใส่ไว้เลย
บ่ได้ตีแบบตีหยังเท่กอง
โอ้ใส่นั่นบ่แม่นธรรมดา
ใหญ่ใหญ่เพียสิเต็มหันหวย
11 เสา 11 บ่เออขึ้นวัน11ค่ำเดือนหนึ่ง
นี่
มื้อนี้11ค่ำ
11ค่ำขี้ให้เกิดเป็นดีเด้อ
ขี้ให้เกิดเป็นดีตัวเนาะ
11ค่ำขี้ให้เกิดเป็นดี
เห็นบ่ข่อยแจ้งงานข่อยเอา11ค่ำ
แน่
ฮู้ว่า
ดีเวิร์ด
ไปหาหมอย่างดี หมอบอกว่าเอา10คำไปเถียงหมออีกมึงฮู้ดีปานนี้มึงมาหากูเห็นหยัง
เขาก็สิว่าตัวเว้ย
คำพ่อดอกเมียบ่ปากชีวิตคำบ่จำไว้
เขาเหลือเอาเองได้มือแต่งงานเขาเหลือเอาเองเลย11คำขี้ให้เกิดเป็นดีเนาะ
มือค่ำหนึ่ง
พอหมอพาดนะว่าให้แต่ง10คำเฮาไปเถียงเอา11ด้วยมึงหูปันมาหากูเห็นหยังแล้ววะ มึงมาหากูเห็นหยังแล้ววะ ว่าจะตายแล้วคอยจะเกิด11คำด้วย
ล้างมือถาค่อยกิน
11คำ
โอ้ไม่ได้เป็นชั่วโมงแล้วบ่ป้า
ขี้ให้เกิดเป็นดีเท่าทุกมือนี่แล้ว
ปิดแล้ว
นั่งหากินหมูไอ้หมูป้อนป้อนแม่ด่างมือด่างค่อยกินมันเป็นหากินเองนี่
ล่างให้ยังสั่น
ก็ล้างมือค่อยกินแต่ให้หมูยกมาให้กินเนาะล้างมือถา
บ่ได้บอกอีกนี่แม่มึงคนเป็นง่อยนี่น่ะมาบ่เอาข่อยบ่เอา
บ่เอาก็ยังว่าสาม
ข่อยบ่เอา
ของบ้าน
มือ11ค่ำดีที่สุด
มาอีกเสาโทษ
มึงจะมามึงได้ดี
ไปนั่งพุ่นนะ
มา
มันพูดยังไม่พูด
เอา
นั่นละป้าหมื่นได้หมื่นได้หมื่นได้หมื่น ไป เออ
บ่เหยียบก็เขาสิเหยียบตาม มือแตะน้ำเออไปละ
คำคุณ
ละละ
อยู่ลุงอยู่เรื่องเงินทองไหลมาเทมาหาบัดใดก็ให้อยู่ในเฮือน
บ่ได้เด้อยากใส่อยู่ อยู่แต่ในเฮือน
เขาคือน่ารักเถอะติ
มันก็ยกง่ายเลยแบบนี้
เสานั่นที่ว่าธรรมดาติ
เสาหลุมใหม่
ต่ำนี้ได้ไหมนี่สอดต่ำ
ไปเบิ่งตัวพูดบาเสาหน้าแปด
จนบ่มีเสาต่อ ไปสร้างหมู่บ้านนี่บ่มีซั่นเขาบ่เฮ็ด
แม่นพ่อใหญ่หมดนี่แล้วเราออกเบิดเองแล้วท่อนี่ นั่นคนน่ะเป็นคนแมวอยู่ เอา ไปมาแล้วมาแล้ว
ต้นใดต้นใดก่อน ต้นใดต้นใด
ต้นนี้
ตัวใดโทษ ขอจะว่าก่อน
เฮ้ยซั่นนะ
ลืมข้าวเว้ยบ่ฮู้ว่าสิได้มันใส่
เอาอันแมคโครมาขุดนี่สิได้เลิกเนาะ แม่ เขาสิได้เทข้ามเด้นี่ค่ะตอนนี้ เออมันตื่น
ใส่ขันอยู่ลงปูนก่อน มันจะเฮ็ดความสะอาดง่าย พักแล้วบ่
มันตัดแล้วป่ะเธอหนึ่ง
เออไข่อยู่ดอกบาดนี่มีคน
ตัดได้บ่เนาะตัดไปเอง
สิได้อาศัยแห้งในหวาน
ตายใหม่อยู่ดอก
ตัวนี้ได้อยู่นี่
ว่าหามันตัดไปเอง
ตัดไปเองได้บ่
เรามียาดีเนาะ
ไม่ยาดี ท่านแต่เป็กจังเป็กมันก็ยีรา
แม่รู้ไอ้ว่าถือใจเนาะ จะมียาดี
ครับก็จะรับที่ลูกกับมันป้อง
นี่เราลบผ้าจากกระเป๋าแล้วก็ขี่ลมเลย
อ้าวเข้ามานะแม่เจ้าของ
เข้ามาเด้อ เอาหยอดมันเด้อท่านนี่เด้อ เดี๋ยว ให้เพิ่นไป
อาจารย์มาอยู่ทางเทิงที่
ไม่อยากกลม
เอาแข็งแรง
เออ
มีคนใหญ่มานำเนี่ยว่ะ
นี่ข่อยสิลงเหยียบแต่ดอกไม้นี่
เอาเหยียบรถจะปลูกไม้ดอกว่า
ที่มันอยากจะบ่ได้ปลูก
เออ
อันเกลียดสร้างเนี่ย
โอ้มันก็สูงเหรอ
ว้ายมันนอนอยู่คือมันบ่สูงเด้อบ่ยกขึ้นบ่ธรรมดาเด้อเสาน่ะ
เงื่อนสองสั่นเลย
เอามันได้นี่ร้านได้นี่
เออ
ร้านหมวดร้านพักผ่อนได้นี่ เออร้านพักผ่อน
โอ้โอ้โอ้
นี่จับดีๆได้
เบิ่งกันเด้อเบิ่งกันเด้อ
หนักเท่ได้ไหมอันนี้
เอาดีๆดี
ระวังเด้อ
ๆดีๆอย่าเฝ้าว่างเด้ ยับไปสักวันอย่าเฝ้าว่างอย่าสิจับคอยได้เด้อน่ะ เอาดีๆนี่
หน้าแปดบ่แม่นไม้บ่แม่นไม้อันไม้อันธรรมดาเด้อนี่
โอ้ยมันคือสูงเหรอปะ คือสูงเหรอ
จับดีๆจับดีๆเด้ออย่าเฝ้าว่างเด้อ อย่าเฝ้าว่างเด้อ
30 เมตรบ่
เอาไว้เที่ยงๆแล้วก็เทปูนแล้วก็
อย่าเฝ้าว่างเด้ออย่าเฝ้าว่างเด้
ปวกบ่มาใกล้
แต่ว่าตีตะปูบ่งอนี่โอเคเลยเอา โอ้ฝีมือ
มันพันได้เข่าไม่เสา
อย่าเฝ้าว่างเด้อบ่ได้เข้าเสาเลย
ตะปูก็หน่อย
เออ
ตะปูมันหน่อย
บ่มัน เข่านิดเดียว
เป็นไม้
ตะปู
ฮะ
ตะปูใหญ่นั่น
ตะปูหน่อยโพดเนาะ
ตะปูหยังตะปูสามเลี้ยวบ่ โอ้ยตะปูสี่มันบ่ถอดยากโอ้ย
ตะปูสามอ้วน
โอ้ยเจ็บแอวว่า
มักของอ้วนเนาะ บัดนั่งแบบละ ไขมันนิดเดียวก็บ่ให้มี โอ้ยดาราเอ้ยเขาจ้อยเท่าใดแฮงดีเด้ดาราน่ะ แขนท้อไม่จิ้มฟัน
เอาอาปิด อาปิดเบิดมองละ เออเบิดมองละมันโดนเกิน
เอา นี่งัดมาเสร็จ
ไปไกลๆนะเด้อเดี๋ยว งัดไปให้ดอก
มาเออมามา มามา
อุ่นใจแต่ถ้าผู้นี้เลยเด้อ
เอ้าสองตัว
ออกไปก่อน
ช่วยช่วยช่วย
ต่อแล้วจังเอา
บ่ได้
จัดเองแล้วล็อกมัน
มันสูงเว้ยพุ่นแล้ว
นะยังสวัสดิ์เว้ย
พออย่างนอน
โอ้ ได้นอน
ยังเฮ็ดห้องนี่
ของสั่น
ห้องตาม
แต่ว่า ถ้าจะเฮ็ดให้มันขึ้นนี่เลยมันต้องให้วิทย์
หลุมมันนี่
หยัง
มันตื่นเนาะยังได้ขึ้นบ่เทข้านบ่
เออปัญหาเขาคันทำประมาณเขาก็เทข้านกับก่ออิฐแดงกันแน่นแล้ว เดี๋ยวเลย
เท่ก็ดีเท่ละดี เงินใหม่
เหยียบรถเหยียบรถเหลือหลายอยู่
เดี๋ยวเขาดัดอีกเด้ ตอนนี้แค่
ใส่หลาย ขนาดกล้วยยังกินเบิดเนาะ
แต่บอกมีค่าไหม
มีค่าไหม
ตะกี้เขาเรามาเสาหวาน เราเป็นร้อย
ดีเด้กินข้าว
ลุงท่านไปเอาขี้ไก่รถเลยเหรอเด้อ
ไก่
เออ
ซื้อกี่ไก่
เออ
คิว400ก็แล้วแต่เฮาสิเอา
น้ำแข็ง
โอ้ยจะว่าเอาตับเข้าปากข้าวเอ๋หนีออกมา
มาแต่ตีห้าหุ่นแต่ยานมันเบิดก็เลยว่า
โอ้ยกูนั่งกับเจิ้นจะตีสามหมดแล้วไหนจะมาเอิ่นกูอะ หมดเม็ดทีแจ้ง
อันซื้อว่าซื้อกับยายบ่เฒ่าเพิ่นก็สินั่นเอาบ่เอาคืนไว้ซื้อๆบ่ เออ
เดี๋ยวมันแจ้งใช่
เดี๋ยวมันแจ้งเองมันดอกทาง
ทางนกเป็นวิธีเขาเจ้า
เออ
คำคูณ
คำคูณนี่เอ้า
โอ้
เสาโค
คำคูณ
ตามจริงคัน พร้อมยกเบิด
ยกเบิด
เออกินข้าวแล้วคันพร้อมเขาก็ยกเบิดก็ได้คันสร้างแล้วนี่
ยกซอยสร้าง
ที่
ยกซ้ำนั่นบ่อยู่บ่ขึ้นเด้ คัน
โอ้ยไม่นัก
บ่คันสองสามคนยกมันย่านอันตรายนะย่านมันติด
ไว้
กินข้าวแล้วก็ให้เพิ่นยกซอยก็ได้ครับตั้งไว้ได้ให้สร้างเพิ่นแต่งเลย
เออยกให้แล้วเบิดก็ดี ไม่ก็ช่วยเบิดหรอกคุณ
ช่วยเพิ่นเอา มาตอกไว้
เออเอามา
ไม่ให้ใส่สีเบิดบ่ได้เขาเจ้าแต่ง
เขาแต่งเอาให้เขายก
คันย่อสองสามคนบ่ห่วยทับกันแล้วมันหนักเลย
บ่ได้
มันง่ายกว่าโยกเนาะ
เสาเขา
เอาไอ้คือท่าได้อันท่าได้สามข้างหัวค่อยสิขึ้นท่าอีก
เออได้ค่อยขึ้นท่าหมู่บ้านเพิ่นเหลาบ่แล้ว ยากดอกท่าสีนะ
โอ้ย ถ้าตีนหลุมไว้อันดับแรก
คือท่ามันไง
เออถ้า
ท่าไว้แล้ว
ไว้ มามันท่ายามไหนก็ได้
ท่าตีนมันไว้คือ
ถ้ามองที่ถมดินน่ะ ถ้ากันปวก
ปูนมันก็กินได้แม่เทศบ่เขาก็ลงนี่แม่
ผู้ใดว่าเสาปูนบ่ขึ้นบ่กินเด้อไตขึ้นปูนเบิดคือเก่าคนละเส้นหลาย ที่มันบ่กิน
เอ้าแม่นอยู่คัน
ไม่บ่ค่ายอมรับอยู่
เบิ่งรักษา
แต่ว่าแต่กี้เสาปูนมันบ่ขึ้นดีในสมัยนั้น บัดนี้คือมื้อนี้มันขึ้นแล้วตั้งไว้มันก็ขึ้นปูนที่ขึ้นไป
ขึ้นไปหาใหม่
เฮ็ดแล้วเหรอ
เออ
เดี๋ยวตัวเพิ่นออกมา
ขึ้นไปใหม่มันลงมา
เพิ่นว่ากินของรถหามันจังห่มมาซั่น
นี่ก็โฮมรถตัวนี้ปูรถแล้ว
ฮะมันสิตายตัวดอกไม้ยานบ่
พุ่นคอกรถพุ่น
เออของรถพุ่นดิเออเขาจะเอาไปกินพุ่น
ไปสัตว์ไป
พุ่นมันยางได้
เอาเหรอบ่ป้าพ่อแล้ว
เอารถออกแล้วก็แต่งมาหันโลดเอื้อนเพิ่นไปกิน
กระเป๋าป้าเส
เดี๋ยวเคมีไปหัวหัวหัว คันบ่ย่านยางก็ลองเบิ่ง เรียกเราบ่คนหนัก
ปูตรงไหนปูอันนั้นเลยว่าตรงไหน
คน ไปคนหลับ ลุงบอกไปคนหลับ
ลุงเสิร์ชนั่นเด้ลุงเสิร์ช
มันก็อยู่นี่นำกันเบิดคุณลุงเจ้าตัว
เอาก็ตื้อเด้ค่ะ
เออถ้าแม่นกูตื้อเด้ออยู่ในหัน
เออเฝ้าหม้อต้ม
เอออยู่ครัวก็พากันออกจากครัวน่ะมาซอยแล้วแล้วยังต่อยกับถืออยู่หั่น
เออ ทำแล้ว
ไปเด้อไปเด้อ